ตะกรุดโสฬสมงคลหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า องค์นี้จะเป็นยุคต้นนะคะที่ ถักเชือกแล้วก็ทารักนะคะ สังเกตว่าจะมีการทารักเกิดขึ้นนะคะ องค์นี้พุทธคุณคืออย่างไร เหมาะกับผู้ที่ทำรับเหมานะคะ เหมาะกับคนที่ทำติวเตอร์ออนไลน์ ครูสอนหนังสือนะคะ ธุรกิจที่ต้องประมูลแข่งขันทนายความ ผู้พิพากษาตำรวจทหารนะคะ องค์นี้ถ้าใครได้ยุคต้นไปจะแรงมากกว่ายุคกลางมากๆ แล้วตะกรุดโสฬสมงคลนี้คือพูดได้เลยว่าแรงกว่าตะกรุดธรรมดาของหลวงปู่ศุข 4-5 เท่าเลยนะคะ ประสบการณ์ของผู้ที่เคยบูชาไปนะคะ เล่าให้ฟังว่า บูชาขึ้นคอไปแล้ว 4-5 ปีนะคะ ธุรกิจเติบโตค่อนข้างมาก มีเงินก้อนโตเข้ามาค่อนข้างเยอะหลังจากบูชาไป และหนุนนำให้เกิดความแคล้วคลาด จากพยานอันตรายได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นมหาอุด เป็นยันโสฬสมงคล ยันโสฬสมงคลจะดียังไงนะคะ ก็คือจะทำให้คนที่ได้บูชาไปนั้นประสบความสำเร็จอย่างเร็วทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ อ่ะมาองค์ต่อไป องค์นี้จะเป็นตะกรุดจันเพน ตะกรุดจันเพนจะเป็นยันโสฬสใหญ่ หรือเรียกว่ายันมหาโสฬสนะคะ ที่จะจานยันมากกว่ายันโสฬสมงคล คือตะกรุดองค์นี้จะมีการสร้างพิสดารโดยที่หลวงปู่ศุขจะลงไปใต้น้ำเพื่อจะจานตะกรุด ในวันที่พระจันทร์เต็มดวงก็คือวันเพ็ญนะคะ องค์เนี้ย ถ้าใครได้บูชาไปมีสิทธิ์เลยนะที่จะรวย 50-60 ล้านถึง 70 ล้านเลยทีเดียว เพราะว่าจะทำให้แบบลงทุนถูกจังหวะจะทำให้แบบ